ณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาหุนโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคีทานัง
นานมาแล้ว หลวงตาปลูกต้นบุญไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งกรรมมารุมเรา บุญคอยเป็นร่มเงา ท่านทำเพื่อพวกเรา ทุกๆคน ท่านใช้ความเมตตา รดต้นบุญ ให้ปริดอกออกใบ และผล ให้เราทุกๆคน เติบโตใต้ร่มเงาโพธิญาณ จากวันนี้ อีกหมื่นปี บารมีที่ท่านสร้าง ต้องเต็มจนพบพระนิพพาน ที่ยิ่งใหญ่ สืบสานและปฏิบัติตามรอยธรรมที่ท่านตั้งใจ ให้เราภาวนาไปให้เราบำเพ็ญไปตลอดกาล จนวันนี้ ภายใต้ร่มเงา ของหลวงตา ให้ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินทำกว้างใหญ่ แต่เหมือนว่าเมตต ท่านมากกว่า ลูกทุกคนตรงนี้ยังอยู่ และจะอยู่เพื่อภาวนา จะรวมใจเพื่อมา สวดจักรพรรดิไปจนนิพพาน จากวันนี้ อีกหมื่นปี บารมีที่ท่านสร้าง ต้องเต็มจนพบพระนิพพาน ที่ยิ่งใหญ่ สืบสานและปฏิบัติตามรอยธรรมที่ท่านตั้งใจ สวดไตรสรณคมให้ตนบุญหลวงตายิ่งงดงาม สืบสานและปฏิบัติตามรอยธรรมที่ท่านตั้งใจ สวดไตรสรณ คมให้ตนบุญหลวงตายิ่งงดงาม สวดไตรสรณ คมให้ตนบุญหลวงตา ยิ่งงดงาม
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาแทบบาทหลวงตา ที่ลูกสวดมนต์เพราะคำสอนสั่ง ลูกละทางโลกเข้าทางธรรม จากมิตรวงวานบ้านมา ตั้งใจศึกษาศาสตร์พุทธภูมิ เพราะความอยากเป็นประโยชน์ของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านมาบวชโพธิญาณ บัดนี้ลูกกราบหลวงตามาแล้ว ความหวังเพลิดเพลิวไม่สิ้น ก้มกราบลงดินเบื้องบาทหลวงตา หลวงตามา เหมือนดังร่มโพธิ์ทองใหญ่ เฝ้าคอยคุ้มครองปกป้อง มีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างกลางดวงใจ รุ่งเรืององอาจอาชา ใครไหว้ใครบนได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ อาแทบบาทหลวงตา แต่ครั้งแรกจนเห็นหลวงปู่ตระหง่าน จะทุกข์จะทนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่วัดธรรมเป็นเลือดพรหมปัญโย สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาแทบบาทหลวงตา แต่ครั้งแรกจนเห็นหลวงปู่ตระหง่า จะทุกข์จะทนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่วัดธรรมเป็นเลือดพรหมปัญโย เหมือนตกอยู่ในกระแส เหมือนเห็นแสงบุญสว่างแจ้ง เหมือนหลวงตาคอยเตือนและสอน ทำให้ใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังหมดทุกข์ เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายจะกลายเป็นดีมาก เหมือน ที่ลูกนั้นได้มาพบหลวงตา ชีวิตลูกจึงได้ดี ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร โอ้หลวงตา ทำให้ลูกรู้จัก เมตตา ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีหลวงตานั้น อวยพรให้ หัวใจ อยากให้หลวงตารู้ ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพ รดิทำอย่างไร จักรพรรดิคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ จักรพรรดิทำอย่างไร
มองแววตาทุกคน เปี่ยมสุขล้นละ
ยอดเท่าไหร่ หกหกสิบหนึ่ง เราจะคู่ก่อนใช่ไหม ตัวเลขกำลังเดินใช่ไหม ไม่รู้ว่าจากนี้ไปหวยออกถูกสักตัวแหละ ยอดตอนให้พรยอดตอนให้พรเท่าไหร่นะ ยอดตอนนี้ เป็นเท่าไหร่แล้ว ขอเลขนะ
เจ็ดสิบเจ็ด
ฮะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดอายุพอดีเลยเจ็ดเจ็ดเอา ขอพร เอาเอา รอรอรอคนนี้ก่อนกำลังเดินมาเนี่ย สัพพโลกาลินิโม โต สัพ ทาภวา สิโส สัพพเวรมติ โต นิพุโต จตุวังภวาสัพพิ ติโย วิวา ชันโตสัพพโล วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี กายุโกภาวะอภิวา ทิสเนจังวุธาปจายโนจัต โลธรรมาวาทันติอายุวันโน สุขัง ภา รังอายุวันโนสุขังสตัง ร้อยแปด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทานร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้า ร่วมบุญสร้างหลวงปู่ บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่ไลน์ยางงามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบไลน์ยางงามนะครับ กดปุ่มจองเลยบนเพจ Facebook หรือดูบนหน้าจอ YouTube และ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ขอประกาศแจ้งให้ทุกๆท่านทราบนะครับ ตอนนี้ทางสถานธรรมยางงามนะครับ งดรับผู้มาปฏิบัติธรรม และผู้ที่จะเข้ามาที่สถานธรรมยางงามทุกท่านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดระลอกใหม่ช่วงนี้นะครับ เราขอจึงงดรับทุกท่านนะครับ อย่าเพิ่งเข้ามากันนะครับ ช่วงนี้ ทำที่บ้านให้เป็นบุญ ทำที่บ้านให้เป็นวัด สวดมนต์อยู่ที่บ้านนะครับ พร้อมกับเรานะครับ ห้ารอบได้นะครับ ผ่านทาง Facebook และ YouTube ได้เลยนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุ กับทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ